ในฐานะเลขาประจำคณะกรรมาธิการการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญา โดยได้รับมอบหมายจากท่านประธานท่านสสอันวาสาและ ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ร้านสะดวกซื้อ Smart Plus ซึ่งเป็น แบรนด์ใหม่ที่เป็นของคนไทย จากการได้คุยกับทีมบริหารของ Smart Plus เมื่อสักครู่นะฮะ ก็ได้พูดคุยถึงเรื่องการกระจายสินค้า ซึ่งมีสินค้าจากชุมชน สินค้าที่จะฝากขายก็ได้ หรือมาขายให้ทาง Smart Plus ทาง Smart Plus เองก็ยินดีที่จะรับ แต่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของทาง Smart Plus นะฮะ
ผมในฐานะผู้อำนวยการสันนิบาตสหกรณ์ได้มีส่วนร่วมยังไงก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือเราดูแลสหกรณ์ทั้งหมด 7,000 กว่าแห่งทั่วประเทศ แล้วก็มีสมาชิกที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ 12 ล้านครัวเรือนนะครับเราเองเห็นความตั้งใจแล้วก็ความปรารถนาดีของทางบายสมาร์ทพลัสที่อยากจะให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ก็คือพี่น้องที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสเป็นนำผลิตภัณฑ์และสินค้าของสหกรณ์ซึ่งมีอยู่ 7,000 กว่าแห่งเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาขายแล้วก็กระจายไปสู่สมาชิกทั่วประเทศ
ในฐานะประธานบริหารนะครับโครงการร้านสะดวกซื้อ Smart Plus นะครับแล้วก็แอปพลิเคชันของ Smart Plus นะฮะแอปพลิเคชันของเรานะครับในการสมัครเราต้องบอกนะฮะว่าเป็นการสมัครฟรีนะครับแล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนแอปพลิเคชันทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะแอปพลิเคชัน LINE นะครับหรือ Facebook นะฮะหรือ TikTok เนี่ยในคอนเทนต์ของ Smart Plus เราสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับที่แอปพลิเคชันดังๆทั่วโลกทำนะฮะแล้วก็ยังรวมถึงสมาชิกที่สามารถเข้ามาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อของ Smart Plus นะครับแล้วก็รวมถึงช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของ Smart Plus ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์หลักๆของคนไทยนะครับก็อยากให้คนไทยทุกๆคนนะฮะช่วยกันสนับสนุนนะครับแอปพลิเคชันของไทยให้ก้าวไกลนะครับไปสู่แอปพลิเคชันของโลกนะฮะและรวมถึงร้านสะดวกซื้อของคนไทยด้วยเช่นกันนะครับผลประโยชน์ต่างๆจะได้ตกอยู่กับคนไทยนะครับ
เราเปิดศูนย์ประสานงานซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ ที่ริมบึงแก่นนครนะคะตรงข้ามศาลเจ้าแม่กวนอิมเราเปิดร้านสะดวกซื้อ Smart Plus 24 ชั่วโมงนะคะสาขาแรก ของประเทศไทยนะคะ อยากจะแจ้งให้ชาวจังหวัดขอนแก่นได้รับทราบนะคะว่าเรามีสินค้าที่ต้องการนำเข้ามาร่วมโครงการมาขายในร้านสะดวกซื้อของเรานะคะเป็นสินค้าชุมชน สินค้าพื้นบ้าน สินค้าเกษตร สินค้าประมง วิสาหกิจชุมชน แล้วก็สินค้า OTOP สำหรับเงื่อนไขในการนำสินค้าเข้ามาฝาก ขายในร้านสะดวกซื้อของเราไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ท่านก็แค่นำสินค้าตัวอย่างเข้ามา ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนำสินค้าเข้ามา ก็อยากจะขอเชิญชวน พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาซื้อสินค้ากับทาง Buy Smart Plus ของเราได้นะคะ